กล้องสมาร์ทโฟนเทียบกล้องฟิล์มได้จริงหรือเปล่า ข้อมูลล่าสุดจาก OPPO Find X เก้า Pro ท้าทายความเชื่อของเรา ใครบางคนอาจจะคิดว่ากล้องสมาร์ทโฟนยังไม่สามารถเทียบเท่ากับกล้องฟิล์มระดับสูงได้ แต่ OPPO กำลังพยายามพิสูจน์ว่าสิ่งนี้อาจจะไม่ใช่ความจริงอีกต่อไปด้วยการเปิดเผยภาพตัวอย่างถ่ายจาก OPPO Find X เก้า Pro เทียบกับกล้อง Hasselblad X สอง D สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ C ที่มีราคาสูงกว่ามากๆ แต่ที่น่าประหลาดใจคือภาพจาก OPPO Find X เก้า Pro ไม่เพียงแต่เก็บมิติและโทนสีได้ใกล้เคียงกับกล้องฟิล์ม แต่ยังสามารถรักษารายละเอียดและความคมชัดของภาพได้อย่างน่าทึ่งซึ่งเป็นผลมาจากการร่วมมือระหว่าง OPPO และ Hasselblad ที่ชัดเจนมากขึ้น และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักจะพลาดไปในเรื่องของรายละเอียด เมื่อขยายภาพเข้าไปใกล้ๆ OPPO Find X เก้า Pro ไม่ได้แค่รักษาความคมชัด แต่ยังเสริมความสวยเนียนให้กับภาพอย่างลงตัว โดยไม่ทำให้ภาพดูเทียมตัวหรือเทคนิคเกินไป สำหรับสเปคกล้องของ OPPO Find X เก้า Pro ที่หลุดออกมาจนถึงตอนนี้ระบุว่าจะมาพร้อมกล้องหลัง สาม ตัวที่ได้รับการอัปเกรดใหม่แบ่งเป็น ห้าสิบ เอ็ม พี กล้องหลัก เอ ที่ แปดสองแปด ขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ยี่สิบแปด ที่ช่วยรับสันแสงได้ดีในสภาพแสงต่ำ ห้าสิบ เอ็ม พี กล้อง Ultra Wide สำหรับถ่ายภาพมุมกว้างที่ละเอียดและชัดเจน สองร้อย เอ็ม พี กล้อง Periscope สาม เอ็กซ์ อิสเรช พี ห้า ขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ห้าสิบหก เอฟ สอง หนึ่ง ที่ช่วยให้สามารถซูมภาพได้โดยไม่สูญเสียความคมชัด แต่คำถามที่น่าสนใจคือกล้องสมาร์ทโฟนจะสามารถแทนที่กล้องฟิล์มได้จริงหรือเปล่า หรือว่ามันเพียงแค่เครื่องมือที่ช่วยให้ภาพถ่ายดูสวยงามขึ้น แต่ยังคงไม่สามารถเทียบเท่ากับกล้องฟิล์มได้ ขอให้ทุกคนอภิปรายกันในแถบความคิดเห็นล่างเลย รายละเอียดเพิ่มเติมและข้อมูลอื่นๆของ OPPO Find X เก้า Pro จะเปิดตัวในเดือนหน้าติดตามได้เร็วๆนี้ครับ ที่มา OPPO